ชาวเน็ตเห็นใจถ้าจริงตามนี้ ยังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับกรณีแม่หมูพิมพกาอันฟอลโล่อินสตาแกรมของลูกชายนายณภัทรรวมทั้งแฟนสาวใบเฟิร์นพิมชนกทำให้ถูกตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ก่อนที่แม่หมูจะให้สัมภาษณ์ผ่านทางสื่อบอกไม่ได้อันฟอลโล่คาดเกิดจากระบบ IG มีความผิดปกติ ทั้งยังยืนยันไม่มีปัญหาแม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆนิ่งๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้ ล่าสุดมีแฟนคลับรายหนึ่งได้ทวิตข้อความเล่าสาเหตุอันฟอลโล่ระบุว่า จากที่เราติดตามนายมานะแม่หมูเป็นคนที่ขี้งอนอยู่แล้ว ส่วนตอนนี้ต้องเข้าใจนะว่าแกไม่มีคู่ชีวิต ไม่มีญาติ ไม่มีกลุ่มเพื่อนมีแต่ลูกชาย และลูกชายพอโตแล้ว ก็ใช่ว่าจะคุยกันได้ทุกเรื่องตอนออกไปทำงานแกยังได้พบเจอผู้คนมีสังคมบ้างแกก็แฮปปี้มีเพื่อนคุยตอนนี้สุขภาพไม่ดี และอายุที่มากขึ้นทำให้ไม่ได้ออกไปทำงานกับลูกแล้ว ให้คนอื่นมาดูแลงานนายแทนแกก็อยู่บ้านเลี้ยงแคคตัสเป็นหลัก ช่วงที่หยุดทำงานแรกๆเคยไลฟ์บ่นเหงาและบอกว่าตัวเองป่วยเป็นซึมเศร้า และแกก็ไม่ค่อยมั่นใจรูปร่างตัวเองไม่อยากออกกล้องเข้าวัยทองแล้ว ด้วยมีคนแนะนำให้เลี้ยงสัตว์แก้เหงาก็ไม่อยากเลี้ยงกลัวตายแล้วเสียใจวันดีคืนดีก็น้อยใจลูกน้อยใจแฟนลูกน้อยใจผู้จัดการลูกน้อยใจผู้จัดการแฟนลูกน้อยใจสไตลิสต์ด้วยใครที่แกค่อนข้างสนิทคือโดนยกแก๊งเหมือนแกควบคุม อารมณ์ตัวเองไม่ได้ ตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันรักษาใบเฟิร์นก็ดูรับมือได้เป็นคนมองอะไรในแง่บวก และมีวุฒิภาวะคอย ให้กำลังใจนายก็คงเครียดแหละ แม่ป่วยก็ต้องรักษาแต่มันไปกระทบแฟนกับทีมงานด้วยต้องมารองรับอารมณ์สวิงของแม่ก็ต้องจับมือกันผ่านไป